สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ ตักจะพาพี่ๆมาชมอัปเดตงานพรีออเดอร์ผ้าไหมสีขาวและสีดำซึ่งพี่ๆเลือก pattern สวยสุดปังโรงงานสั่งตัดเอาไว้ค่ะ ผ้าไหมแท้ของวันดีเซตนี้นะคะ จะเป็นโทนสีขาวและสีดำค่ะ ซึ่งเป็นเซตที่เราสั่งทอด้วยไหมบ้าน พี่ๆให้ความสนใจมากๆเลย จะมีทั้งงานเสื้อคู่งานกระโปรงแบบชุดที่ตักใส่ ซึ่งด้วยความเป็น pattern ที่มี detail นะคะ ก็สามารถใส่ออกงานได้ ในโอกาสที่พี่ๆอยากได้ความสวยสุภาพ และยังใส่เข้าวัดทำบุญได้อีกด้วยค่ะ ยังสามารถนำมา match กับกางเกงผ้าไหมสีดำเป็นลุค two-tone แบบนี้ก็ให้ความคล่องตัวค่ะ เสื้อของตักจะเป็นคอปาดชายหยักนะคะ แขนเป็นทรงเอกระดุมมุก ส่วน pattern นี้จะเป็นเสื้อไหลเลย แล้วก็เป็นคอตั้ง slope ค่ะ เสื้อกระดุมหน้าที่เป็นรุ่นคอป้าย แขนกระบอกสั้นตัวนี้ ใส่แล้วก็มีความน่ารักค่ะ มีพี่ๆหลายท่านชื่นชอบ pattern นางพญา เลือกโรงงานสั่งตัดกับผ้าไหมสีขาว และจะเป็นงานเสื้อ long top ไม่ว่าจะตัดสีดำหรือสีขาว ผ้าไหมก็ทำให้เสื้อทรงสวยๆ ดูหรูหราขึ้นมาได้ค่ะ ส่วน pattern กระโปรงนะคะ มีผ้าถุงสำเร็จ แล้วก็มีงานกางเกง ของตักใส่จะเป็นทรงบอยสบายซิปหน้า แล้วยังมี pattern top UP29 ค่ะกระบอกซิปข้างด้วยค่ะ หลายๆ ท่านตัดทั้ง 2 สีและเลือกตัดหลาย pattern เพื่อไปใช้งานคู่กันเป็นชุดเซ็ตแล้วก็สลับชิ้นใช้งาน สีขาวและสีดำเนี่ยคลาสสิกตลอดกาลหยิบมา match มาใส่เมื่อไหร่ก็สวยแล้วใช้งานได้บ่อยๆ ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ ฝากกดไลค์กดถูกใจเพจ Wandee Luxury Style เอาไว้ได้เลย แล้วพบกันที่หน้าไลฟ์ค่ะ